อ่ะ
มีเครื่องก็ของแน่
ค่ะ อันนี้เราจะสตาร์ทให้ดูสามครั้งนะคะ
หัว เออหัวมันหัวมัน
เครื่องที่หนึ่งสี่หกนะคะ เครื่องกับก้าน จะเป็นหมายหมายเลขเดียวกันนะคะ
น้อย
เดี๋ยวให้ดูโดยรอบของเครื่องนะคะ อันนี้ตรงสตาร์ทเราก็จะติดสติ๊กเกอร์พูนสุขนะคะ อันนี้จะเป็นตัว ปิด ตัวเปิดนะคะ อันนี้เป็นคันเร่งนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูก้านนะคะ อันนี้ อันนี้คือถ้าเราทำแบบนี้คือมันจะเสถียรนะคะ มันจะไม่คดไม่งอนะคะ เดี๋ยวให้ดูก้านนะคะ ค่ะ อันนี้คือตรงนะคะ ข้างตรงนะคะ อันนี้จะให้ดูตรงที่เราใส่ใบมีดนะคะ อันนี้คือน็อต ข้างในนี่คืออุปกรณ์ครบนะคะ ของแถมนะคะก็จะมีอุปกรณ์ช่างนะคะ อันนี้คืออุปกรณ์ของเครื่องตัดหญ้า ใบกันสะเก็ดกระปุกเอ็น แล้วก็ สายสะพายบ่าผู้สีส้มนะคะ ก็จะเป็นใบวงเดือน สี่สิบวันนะคะ ค่ะ พร้อมจัดส่งนะคะ คุณอาภาพร จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ เป็น เครื่องตัดหญ้าสี่จังหวะพูนสุข gx สามสิบห้า นะคะ กล่องเครื่องปลายทางอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ กล่องก้านปลายทางอยู่ที่ เก้าร้อย บาทนะคะ เวลาเราแพ็คเราจะแพ็คไปสองกล่องนะคะ ค่ะ พร้อมจัดส่งค่ะ ขอบคุณค่ะ